หลังจากกลับมาจากบ้านน้องอัดแล้วยังยังปาร์ตี้ก็ยังบ่ทันได้จบเด้วันนี้เราก็จะมีปาร์ตี้น้ำเงี้ยวกันฉันก็ไปนั่งหมู่นั่งโฆษณาให้หมู่ในออฟฟิศฟังนั่นล่ะไว้เจอมันเฮ็ดน้ำเงี้ยวแซ่บแซ่บคือจังคนเหนือเลยแต่ละคนก็พากันวางใดหูบ่เอ้าอยากลองชิมจังเลยนะไปไปไปห้องไอ้ดิวกันว่าสั่นว่าแต่ละคนปรับแปบส่วนกันง่ายมากเลยชวนกันภายในวันนั้นก็มากันเลยจังซี่แหม่เราใดๆคือมื้อนี้เจอมันก็บ่ได้ไปไสแม่นบ่มันก็หยุดเบิดมือมันก็ว่าโอเคโอเคกูสิไปตลาดหาแนวมาเฮ็ดไว้ทาแต่ว่ามื้อนี้อยากสิบอกว่าตำบักหุ่งของฉันเป็นมันเด้อค่ะเพราะว่าเทิงเผ็ดแล้วแต่ละคนก็พากันกินน้ำเงี้ยวจังซี่แหม่ <laughs> พากันเจียมตำบักหุ่งฉันบุละคำสองคำแต่ไม่เป็นไรเราไม่น้อยเนื้อต่ำใจหรอกเพราะว่ายังไงรู้ไหมพี่ยาชิมให้เราตั้งสามคำนี่ปกติเนี่ยบ่กินเผ็ดเด้อคนผู้นี้หลายคนก็สิมานั่งทวงอีกแล้วแม่นบ่บัดนี้พี่ดุดพี่ยาทำไมถึงผอมมีเคล็ดลับอะไรบางคนก็หาว่าเราไปตัดกระพงกระเพาะบางคนก็หาว่าเราไปกลืนบอลลูนอันนั้นปะกงปะกายอย่างจะแสนสิบไม่เลยค่ะยิ่งแต่ยาลดความอ้วนนั่นนะพี่ยาแกลองมาทุกยี่ห้อทุกชนิดแล้วแกลองมาทุกอย่างแกบอกว่าเอาจริงๆมันลดจริงๆมันลงแค่ไม่เกินห้าโลแล้วปัญหาสิ่งที่กูเจอแต่ก่อนก็คือกูโยโย่กูโยโย่ขึ้นมาเป็นสิบโลแล้วก็เลยขยาดกับยาลดความอ้วนแล้วเคล็ดลับอีหยังล่ะยายฝ้าวบอกมาเป็นหยังพี่ยาคือผอมได้ปะนี่พี่ยากินอาหารแบบมีประโยชน์ไม่ตามใจปากกินแค่เฉพาะพออิ่มกินน้ำเปล่าเยอะๆค่ะงดน้ำหวานงดของทอดของมันจังสินะแล้วกินแบบนี้น้ำอารมณ์อารมณ์จังสิบ่จำเป็นแล้วก็บ่กินนี่มื้อนี้แล้วมาแล้วก็กินแค่แก้วเดียวแล้วเลยผอมลงคักไงแล้วบอกว่าจั่งใดหูบ่เราต้องผอมและสุขภาพดีแล้วก็ผอมแบบยั่งยืนโดยการควบคุมอาหารป๊าดโถสุดยอดหัวหน้าก็คือหัวหน้าอยู่วันยังค่ำบอกเลยค่ะ <laughs> ฉันเอิ้นพี่ยาหัวหน้าหัวหน้าแบบนี้อีเจยมันก็หลงเอิ้นนำได้หัวหน้าว่าซั่นว่าบอกเลยว่าปาร์ตี้ขนมจีนมื้อนี้เด้อขนมจีนน้ำเงี้ยวอีเจยบ่ผิดหวังแน่นอนกินยำใดก็แซ่บยำนั้นนี่เห็นบ่ผู้นางเฝ้านี่มันก็ย่านหยังหูบ่อุ้ยสูกูย่านแค่หักว่าซั่นว่าแล้วมึงเป็นนางหยังอยู่หามึงเป็นนางหยังสูงแท้น้องผู้นี้เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าดีมากเลยค่ะออกจากงานมาแล้วเพื่อนก็ยังติดต่อกันสำหรับยายจู้เราแค่ลาออกเขาก็ตัดหางปล่อยวัดเราแล้วเป็นเพราะว่าเราไม่มีผลประโยชน์กับเขาแล้วห้าห้าสำหรับดุดนะผู้ใดตัดหางปล่อยวัดดุดบ่สนใจค่ะดุดก็ยังติดต่อหมู่คือเก่าสำหรับดุดดุดคิดว่าดุดเติบโตมาจากหม่องนี้ค่ะแม่นผู้ใดบ่ติดต่อเฮามาเฮาก็ติดต่อก่อนคุยก่อนเพราะเราคิดว่าทุกคนคือเพื่อนเราเติบโตมาจากตรงนี้แล้วเราก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเพื่อนด้วยแล้วเราก็เข้าใจเข้าใจในแบบของเพื่อนไม่มานั่งน้อยใจคือให้ความสำคัญว่าเราเติบโตมาจากที่นี่ได้เพราะเพื่อนในโรงงานเหมือนกันหมู่ในออฟฟิศนั่นน่ะก็มีส่วนเฮ็ดให้แบบว่าเป็นดุจจ๋าพาแซ่บในซุมื้อนี้ทุกวันนี้ใช่ไหมก็ยังติดต่อกันอยู่ขนาดอาลีจังซี่นะอาลีกินแซ่บมันบ่ได้มาน้ำหมู่แม่นบ่แต่ว่าดุดกับมันโทรหากันตลอดเด้ไปถามมันได้เลยเดี๋ยวได้โทรแต่ละเทียนะอยากสิบอกว่าโทรบ่ต่ำกว่าชั่วโมงค่ะถามว่าเวลาใครไม่อยู่อย่างเงี้ยเว้าพื้นนินทากันไหมมีตามภาษาผู้หญิงปากแซ่บปากแจ๋วมันก็นินทากันเป็นการธรรมดาแต่ว่าไม่ได้เกลียดกันนะนี่ล่ะสเต็ปของพวกฉันนั่นนะวันนี้น้องอ้อใช่ไหมก็มาเอาเสื้อผ้าดินแดนไปด้วยค่ะแล้วตอนนี้เวลาก็สองทุ่มแล้วพี่ย่าน้องอ้อน้องมวยก็ได้ขอตัวกลับก่อนเพราะว่าสามคนนี้อยู่ไกลนั่นนะแล้วอีผู้มันก็พึ่งมาแม่นบ่แต่ว่าณตอนนี้นี่นี่แม่ครัวของเฮาลงมานั่งแล้วที่แรกนั่นนะคนหลายมาเลยนั่งเป็นองค์พระประธานอยู่ที่เทิงแคนั่นนะ แค่สั่งบ่หักซะบุแล้วขณะนี้มันก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแม่นบ่หญิงเอ้ยขนาดฉันเริ่มได้ทีแล้วเด้ฉันเมาส่ำใดฉันก็ยังบ่ลืมที่ต้องไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ถ้าแบบว่าบ่ได้ไปร้านเหล้าที่มันเสียงดังน่ะฉันสิพยายามมาไลฟ์สดคุยกับพวกเธอให้ได้อย่างเช่นมื้อนี้ไงเห็นบ่อยู่ห้องฉันน่ะฉันก็ไลฟ์สดคุยกับพวกเธอได้นั่งกินน้ำเก๊กฮวยไปนำขายครีมไปนำเอาย้ายแล้วมันบ่ละเมิดบ่เฮาก็อย่าให้เขาเห็นตัวนะว่าเฮากินน้ำเก๊กฮวยโอ้ยมันเขาบ่เห็นแล้วเบิ่งลิ้นเจ้าแน่มื้อนั้นเจ้าไล่นั่นน่ะลิ้นเจ้าพันกันแห้งรั่วแห้งเออก็ซ้ำ <laughs> อยากจะบอกว่าการไลฟ์สดมื้อนี้นั่นน่ะม่วนแฮงหญิงแต่ละคนอีเจยนั่นน่ะแฮงม่วนคักแต่ละคนก็แซวอีเจยแม่นบ่ได้แซวก็ได้เว้านัวหัวม่วนกันจังซี่นะแล้วบัดนี้ขนาดไล่เล่นๆไล่หัวหัวแบบนี้ยอดครีมก็แตกแตนคือเก่าค่ะก็ได้ยอดเป็นหมื่นเนาะแล้วยายพวกเจ้านั่งเว้ากันอยู่จังซี่เสียงบ่ดังบ่ว้ายดังไปสี่ห้องห้าห้องพุ่นมาแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาแค่สองทุ่มแล้วบัดที่นี่ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอปกติมันมาสองทุ่มตรงแม่นบ่มันเห็นว่ามื้อนี้ฉันมีแขกมันเลทค่ะเกือบสามทุ่มพุ่นมันมา
แล้วเบิ่งนี่มาฮอดก็มาหอมแก้มอีผู้เด้อีผู้วางในหูบ่นี่นี่ผู้ชายหอมแก้มกูว่าซั่นว่า
เนี่ยเห็นบ่หญิงบอกเลยว่าแก๊งพวกฉันนะมาพ้อกันยามใดบันเทิงบัดนั้นค่ะแฮงตะมีน้ำเก๊กฮวยโอ้ยอ่อนอัวแห้งข้างห้องรำคาญบ่บ่รู้ค่ะกะสร้างกูมาเดือนละเทียเขาคือสิว่าเนาะโอ้ยเดือนใดที่มันมานี่กูบ่อยากให้มันอยู่ห้องเลย <laughs> แล้วอายก่อนแก้วก่อนคำของพวกเธอกลับมากันยังบ่ทันได้กินข้าวค่ะแม่เซี่ยวกับป้าแป๊บจัดแต่งแบกบายให้พ่อเซี่ยวเพิ่นเด้น้ำเงี้ยวก็พอดามพอดีเด้เหลือหมอเจาะเหลือไว้ถ้วยเดียวให้อายก้อนแก้วก้อนคำกินพอดีแต่ว่าถ้วยบ่ใหญ่หญิงสิบ่ได้ใส่ซ้ำกะละมังพุ่นตินี่ฉันก็เลยเสียสละถ้วยเก่าฉันค่ะให้มันกินซะเลย <laughs> ยายข่อยอยากฟังเสียงบรรยากาศสดๆเวลาพวกเจ้าอยู่นำกันแบบนี้แหมเออเดี๋ยวฉันสิตัดลงไปคลิปเลี้ยวให้เบิ่งสิพยายาม save สิพยายามตัดคำเว้าเด้อเพราะว่าบางคำเว้านี่อุ้ยมันรุนแรงมากค่ะตัดลงไม่ได้เดี๋ยวทุกคนจะรับไม่ได้ <laughs> ยายมันบ่มีอีหยังที่ทุกข่อยรับบ่ได้ก็เจ้าแล้วล่ะที่บ่ได้หญิงบางที่อยู่นำหมู่แบบนี้แม่นบ่แล้วบัดนี้แอลกอฮอล์มันก็เข้าเส้นเลือดแม่นบ่โอ้ยมันเว้าอีหยังออกมาบางที่ทุกคนอาจสิรับบ่ได้ฉันบอกเลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วทุกคนก็ได้แยกย้ายกันครับเพราะว่ามื้ออื่นเจยก็ต้องเฮ็ดโอนี่บรรดาครอบครัวหันษานี่ก็ต้องมีธุระจังซี่นะส่วนฉันกับอ้ายก่อนเกี่ยวก่อนข้ามก็ต้องฟ้าวนอนแต่เว้นเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับขอนแก่นแล้วขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนขอบคุณมึงเด้อเจยมึงนี่ support กูดีอีหลีและมึงก็อยู่ในช่วงชีวิตของกูทุกช่วงเลย